The Path of Growth.
เส้นทางแห่งการเติบโตสู่ชีวิตที่ดีกว่า
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวที่อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงในชีวิตประจำวัน แต่กลับมีอิทธิพลมากต่อความสัมพันธ์ และความรู้สึกภายในตัวเรา เรื่องนี้คือภาวะการยึดติดแบบวิตกกังวล หรือที่ในทางจิตวิทยาเรียกว่า anxious attachment ครับ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าแท้จริงแล้วมันหมายถึงอะไร หรือมันมีผลกระทบต่อชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาค่อยๆ อธิบายกันทีละส่วน ว่าภาวะนี้มีลักษณะอย่างไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันส่งผลอย่างไรต่อความสัมพันธ์ของเรา รวมถึงตัวเราเองในฐานะของผู้ที่ประสบกับภาวะนี้ด้วยครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เมื่อใครบางคนพูดว่ารักคุณหรือแสดงออกถึงความรักกับคุณ ความรู้สึกแรกของคุณไม่ได้เป็นความอบอุ่นหรือความเชื่อมั่น แต่กลับกลายเป็นความสงสัย กลัวว่าความรักนั้นจะไม่จริง หรือกลัวว่าจะสูญเสียมันไปในสักวันหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ คุณอาจจะกำลังประสบกับภาวะการยึดติดแบบวิตกกังวลครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะนี้ การรับมือกับมัน และวิธีที่เราจะสามารถเข้าใจและรักษาตัวเองได้ เพื่อที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี และมีความสุขในชีวิตรักมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นขอให้คุณตั้งใจฟัง และลองสะท้อนถึงตัวเองว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุณมากน้อยแค่ไหนครับ ตอนนี้ครับ เรามาทำความเข้าใจกันว่า ภาวะการยึดติดแบบวิตกกังวล หรือ anxious attachment จริง ๆ แล้วคืออะไร หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน หรืออาจจะเคยได้ยินผ่านหู แต่มันไม่ค่อยชัดเจนในใจว่าเป็นอะไร เอาเป็นว่าผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ครับ เริ่มต้นจากคำว่า attachment หรือการยึดติดครับ คำนี้มันมาจากทฤษฎีของนักจิตวิทยาชื่อดังอย่างจอห์นโบบี ที่ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเด็กกับพ่อแม่ การยึดติดนั้นหมายถึงความผูกพันทางอารมณ์ที่เราเกิดขึ้นกับคนอื่น โดยเฉพาะกับคนที่ดูแลเราในวัยเด็ก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย และมีความมั่นคงในชีวิต แต่ในกรณีของคนที่มีภาวะ anxious attachment นั้น ความรู้สึกเหล่านั้นจะไม่มั่นคงครับ เราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถเชื่อมั่นในความรักของคนอื่นได้เลย หรือถ้าเชื่อมั่นก็มักจะมีความวิตกกังวลตามมาเสมอ จะเห็นว่าภาวะนี้เกิดขึ้นจากความรู้สึกไม่มั่นคงที่เรามีต่อความรักครับ เราจะรู้สึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนรักของเราจากไป ถ้าเขาเปลี่ยนใจ ถ้าเขาหายไปหรือมีคนอื่น ความคิดเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในหัวของคนที่มีภาวะนี้ตลอดเวลา โดยที่มันไม่สามารถหยุดได้ง่าย ๆ นั่นเองครับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากภาวะนี้ ก็คือการทดสอบความรักในรูปแบบต่างๆ เราอาจจะทะเลาะกับคู่รักบ่อยๆ หรือทำให้เกิดความขัดแย้งโดยไม่รู้ตัว แค่เพียงเพราะต้องการรู้ว่าเขายังรักเราอยู่หรือไม่ หรือบางคนอาจจะรู้สึกต้องการการพิสูจน์ความรักในรูปแบบที่ทำให้เกิดความเครียดทั้งตัวเราและคู่รักของเรา เอาเป็นว่าถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนว่าความรักของคนอื่นนั้นไม่แน่นอน หรือคุณรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เขารักเราอย่างมั่นคง นั่นอาจจะเป็นสัญญาณของภาวะ anxious attachment ครับ เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมจะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าคุณไปออกเดทกับคนที่คุณชอบ และเขาก็ทำอะไรดีๆ ให้กับคุณ เช่นโทรหาคุณบ่อย หรือพาไปทานข้าวที่ร้านหรูๆ แต่คุณกลับมีความรู้สึกสงสัยในใจตลอดเวลา ว่าเขาทำแบบนี้เพราะอะไร เขาจะยังรักเราไหม เขาจะเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ แบบนี้คือความรู้สึกที่คนที่มีภาวะ anxious attachment มักจะรู้สึกครับ และเชื่อไหมครับว่าพฤติกรรมแบบนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นความเครียดมากขึ้น เพราะคู่รักของเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องทดสอบเราอยู่ตลอดเวลา หรือทำไมเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราทำให้เขา ซึ่งในที่สุดมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์จบลงโดยไม่จำเป็นครับ ฉะนั้นการทำความเข้าใจถึงภาวะนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะการรู้ตัวว่าเรากำลังประสบกับภาวะ anxious attachment จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และสามารถหาทางออกที่ดีกว่าในการจัดการกับความรู้สึกนี้ ตอนนี้ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ว่าคุณเคยรู้สึกแบบนี้หรือไม่ ความรู้สึกไม่มั่นคงในความรัก หรือความวิตกกังวลที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณของ anxious attachment ครับ ตอนนี้ครับ เรามาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะ anxious attachment กันบ้างนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงกลัวการสูญเสียความรัก หรือไม่สามารถเชื่อมั่นในความรักที่ได้รับ ทั้งๆที่บางครั้งก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากคู่รัก นั่นเป็นเพราะภาวะนี้เกิดจากประสบการณ์ในอดีต โดยเฉพาะในช่วงวัยเด็ก ที่เราอาจจะไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้ใหญ่ที่คาดหวังไว้เสมอไปครับ ภาวะ anxious attachment ส่วนใหญ่มักเกิดจากการเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคงทางอารมณ์ เช่น การที่พ่อแม่หรือผู้ดูแลเราอาจจะไม่สามารถให้ความรักที่เสถียรหรือสม่ำเสมอได้ ในบางครั้งอาจจะให้ความรัก แต่ก็ไม่ตอบสนองในช่วงเวลาที่เราต้องการ หรือบางครั้งก็อาจจะหายไปจากชีวิตของเราชั่วขณะ ส่งผลให้เราไม่รู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ครับ ลองคิดดูนะครับ หากในวัยเด็กเราถูกทิ้ง หรือเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถคาดเดาได้เช่น พ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ หรือบางครั้งอาจจะหายไปจากชีวิตเราไปเลย ก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนความรักที่ได้รับ ไม่มีความมั่นคงทำให้เกิดความกลัวหรือความวิตกกังวล ว่าอาจจะสูญเสียมันไปอีกครั้ง ซึ่งนี่เองครับที่เป็นรากฐานของภาวะ anxious attachment นอกจากนี้ความไม่มั่นคงทางอารมณ์ในวัยเด็ก ยังส่งผลให้เราเรียนรู้ว่า ความรักคือสิ่งที่ไม่สามารถพึ่งพาได้ 100%ต้องเฝ้าระวังและคอยทดสอบอยู่เสมอ บางครั้งการตอบสนองของพ่อแม่ที่ไม่ได้สม่ำเสมอทำให้เราเริ่มสงสัยในความรัก หรือการดูแลที่ได้รับตั้งแต่ยังเด็กๆครับ ตัวอย่างง่ายๆก็คือ สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งในวัย5 ขวบเริ่มร้องไห้ เมื่อพ่อแม่ไม่อยู่ เพราะรู้สึกว่าพ่อแม่อาจจะไม่กลับมา หรือคิดว่าถ้าฉันไม่ได้ทำให้พ่อแม่ รักฉันทุกวัน ฉันอาจจะถูกทิ้งได้ เด็กคนนั้นจะเริ่มสร้างกลยุทธ์ในการรักษาความรักจากพ่อแม่ โดยอาจจะพยายามทำให้พ่อแม่เห็นว่าเขาต้องการความรักมากแค่ไหน หรือบางครั้งก็จะเป็นการแสดงออกที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าเขาต้องให้ความสำคัญกับเขา แต่ทั้งหมดนี้เกิดจากความกลัวที่จะสูญเสียความรักไปครับ เมื่อเติบโตขึ้น ภาวะนี้จะถูกสะสมเป็นความวิตกกังวลในความสัมพันธ์ต่างๆ เพราะในอดีตเราไม่ได้เรียนรู้ว่าจะรักตัวเองอย่างไร หรือจะมีความมั่นคงทางอารมณ์จากคนอื่นได้อย่างไรครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญ คือการที่เราได้รับบทเรียนที่ไม่ดีจากความสัมพันธ์ในวัยเด็ก เช่น การที่เราเคยถูกทิ้งหรือโดนทำร้ายทางอารมณ์ อาจจะทำให้เราเกิดความกลัวว่าเราจะโดนทิ้งอีกครั้งเมื่อความรักไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ ดังนั้นความกลัวที่จะสูญเสีย หรือความไม่มั่นคงในความรักที่เรามีประสบการณ์ในวัยเด็กนั้น จะค่อยๆ ขยายตัวและส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเราตอนโตครับ ตอนนี้ครับ เรามาพูดถึงผลกระทบของภาวะ anxious attachment ที่มีต่อความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันกันบ้างครับ ภาวะนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อความสัมพันธ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคู่รัก ครอบครัว หรือแม้แต่เพื่อนสนิท เพราะว่าเมื่อเรามีภาวะ anxious attachment เรามักจะมองความรักและความสัมพันธ์ ผ่านเลนส์ของความกลัวและความไม่มั่นคง ความสงสัยในความรัก เมื่อเรามีภาวะ anxious attachment เรามักจะสงสัยในความรักที่ได้รับจากคนอื่นเสมอ เราจะรู้สึกว่าความรักนั้นไม่น่าเชื่อถือ หรือไม่นานนักอาจจะหายไปจากชีวิตของเรา เมื่อมีคนรักเรา เราจะไม่สามารถเชื่อมั่นได้ว่าเขาจะรักเราตลอดไป เราจะเริ่มสงสัยว่าเขาจะหายไปไหม หรือเขาจะมีคนอื่นไหม ซึ่งในหลาย ๆ ครั้ง ความสงสัยนี้จะส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่ทำให้คู่รักรู้สึกกดดัน การทดสอบความรัก คนที่มีภาวะ anxious attachment มักจะพยายามทดสอบความรักที่ได้รับตลอดเวลา วิธีการทดสอบเหล่านี้มักจะไม่รู้ตัวและอาจจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ เช่น การทะเลาะหรือการทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น เพียงเพื่อที่จะดูว่า เขายังรักเราอยู่ไหม หรือเขาจะอยู่กับเราไปตลอดไหม ยกตัวอย่างเช่น หากคู่รักไปพบเพื่อนหรือออกไปข้างนอก คุณอาจจะรู้สึกวิตกกังวล หรือเริ่มทำท่าทีแสดงความหึงหวง เพื่อทดสอบว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหม หรือเขาจะเลือกเราในที่สุด ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะทำให้คู่รักรู้สึกเบื่อหน่าย หรือไม่เข้าใจว่าทำไมเราไม่เชื่อในความรักที่เขามอบให้ ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเครียด การที่เรามีภาวะ anxious attachment จะทำให้ความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความเครียด ทั้งตัวเราและคู่รักของเราครับ เพราะความสงสัยและความวิตกกังวลทำให้เราต้องใช้พลังอารมณ์ในการสังเกตและทดสอบสิ่งต่างๆ ที่อาจจะไม่จำเป็น ซึ่งมันจะค่อยๆสะสมจนกลายเป็นแรงกดดันในความสัมพันธ์ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองต้องการความรักมากๆ แต่คู่รักกลับไม่ตอบสนองในทันที เราจะเริ่มรู้สึกท้อหรือหงุดหงิด และบางครั้งก็จะเริ่มถามเขาหรือพูดบางอย่างที่ทำให้เกิดความเครียดขึ้น เช่น ทำไมวันนี้ไม่พูดกับเรา เราทำอะไรผิดหรอ หรือทำไมถึงไม่ใส่ใจเราเหมือนเดิม พฤติกรรมเหล่านี้แม้จะมาจากความกลัวหรือความกังวลในใจ แต่จริงๆ แล้วมันจะทำให้เราเจอความเครียดและความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น และสุดท้าย ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระยะยาว คนที่มีภาวะ anxious attachment มักจะตกอยู่ในวงจรที่ไม่จบสิ้น คือเมื่อสงสัยในความรักแล้วก็พยายามทดสอบและทำให้เกิดความขัดแย้ง โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำให้เรากังวลจะไปกระทบกับคู่รักของเรามากขึ้นเรื่อยๆ การสงสัยและการทดสอบนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ไม่สามารถเติบโตอย่างที่ควรจะเป็น หากปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ คู่รักอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องทนกับความไม่มั่นคงนี้ หรือทำไมเขาถึงไม่เชื่อใจเรา และอาจจะเริ่มรู้สึกว่าไม่สามารถให้ความรักที่เราต้องการได้ ซึ่งในที่สุดอาจจะทำให้เกิดการห่างเหิน หรือแม้กระทั่งการแยกทางกันครับ ให้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังคบหากับใครสักคน และเขาพยายามแสดงความรักให้คุณเห็น เช่น เขาชวนไปทานข้าว ดูหนัง หรือพาคุณไปท่องเที่ยว แต่คุณกลับรู้สึกไม่มั่นคง กลัวว่าเขาจะเบื่อหรือเลิกกับคุณในอนาคต จึงเริ่มตั้งคำถาม หรือแสดงอาการหึงหวง หรือทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แค่เพียงเพื่อที่จะดูว่าเขาจะยังรักคุณอยู่ไหม และมันทำให้คู่รักของคุณ เริ่มรู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงไม่มีความสงบสุข นี่แหละครับ คือผลกระทบที่เกิดจากภาวะ anxious attachment ที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเต็มไปด้วยความเครียด และไม่สามารถพัฒนาไปในทางที่ดีได้ วิธีการรับมือกับภาวะ anxious attachment และการเยียวยาตัวเอง ตอนนี้ครับ ผมอยากจะพูดถึงวิธีการรับมือกับภาวะ anxious attachment และการเยียวยาตัวเอง เพื่อให้คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกวิตกกังวลในความรัก และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีสุขภาพดีขึ้นได้ครับ การรับรู้และยอมรับว่าเรามีภาวะ anxious attachment เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญครับ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกอับอาย หรือรู้สึกผิดที่มีความรู้สึกไม่มั่นคงในความรัก หรือคิดว่าเราไม่ปกติเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่จริงๆ แล้ว ภาวะนี้ไม่ใช่ความผิดของเรา และมันเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีต ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับ เมื่อเรายอมรับภาวะนี้และไม่รู้สึกผิดกับมัน เราก็จะสามารถเริ่มต้นการเยียวยาได้อย่างมีสติ เราจะสามารถมองเห็นตัวเองได้ชัดเจนขึ้น และเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้างความสงสัย หรือความขัดแย้งในความสัมพันธ์ เพียงเพราะความกลัวที่จะสูญเสียความรักครับ หลายครั้งที่คนที่มีภาวะ anxious attachment มักจะเชื่อว่าความรักไม่มีวันมั่นคง และอาจจะต้องทดสอบความรักอยู่ตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้ว ความรักที่มั่นคงและยั่งยืนสามารถมีได้ครับ เพียงแต่เราต้องเริ่มจากการเรียนรู้ที่จะวางใจ และเชื่อมั่นในตัวคนที่เรารัก และคนที่รักเรา เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องทดสอบหรือสงสัยตลอดเวลา คุณจะพบว่าความรักนั้นสามารถให้ความมั่นคง และความสบายใจได้จริง ๆ ครับ การเรียนรู้ที่จะเปิดใจและยอมรับความรักแบบนี้จะช่วยให้คุณหลุดจากวงจรของความวิตกกังวลและความสงสัย การสื่อสารเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สำคัญในการจัดการกับภาวะ anxious attachment ครับ หากคุณรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับความรักที่ได้รับ หรือสงสัยในความสัมพันธ์ การพูดคุยกับคู่รักในแบบที่ไม่ใช่การโจมตี หรือสร้างความขัดแย้ง จะช่วยให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณได้มากขึ้น อย่ากลัวที่จะพูดถึงความกลัวหรือความวิตกกังวลของตัวเองกับคู่รักครับ บอกเขาอย่างตรงไปตรงมา และให้ความสำคัญกับการสื่อสาร ในลักษณะที่เป็นมิตรและเปิดใจ เช่น บางครั้ง ฉันรู้สึกกลัวว่าจะสูญเสียคุณไป หรือว่าความรักของคุณไม่มั่นคง ฉันแค่ต้องการให้คุณรู้ว่าฉันรักคุณมาก และกลัวที่จะสูญเสียคุณ การพูดในลักษณะนี้จะทำให้คู่รักเข้าใจคุณมากขึ้น และเขาจะสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม การฝึกฝนการรับมือกับความวิตกกังวลเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกวิตกกังวล เกี่ยวกับความรักหรือความสัมพันธ์ ให้ลองทำการหายใจลึกๆ หรือใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การนั่งสมาธิ หรือการฝึกความสบายใจในสถานการณ์ที่ท้าทาย ความสามารถในการจัดการกับอารมณ์และความวิตกกังวล จะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มั่นคงได้ดีขึ้น การฝึกการรับมือกับความวิตกกังวล จะช่วยให้คุณสามารถลดระดับความเครียดในความสัมพันธ์ และทำให้คุณมีสติในการตัดสินใจ หรือแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญครับ เมื่อคุณสามารถรักตัวเองแล้วให้ความสำคัญกับตัวเองได้ คุณจะไม่รู้สึกว่าการได้รับความรักจากคนอื่น เป็นสิ่งที่คุณต้องดิ้นรนเพื่อจะได้มา แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การรักตัวเองช่วยให้เรามีความมั่นคงในตัวเอง และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีสุขภาพดีขึ้นได้ การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอาจจะเริ่มจากการให้เวลาตัวเอง ดูแลตัวเอง ให้ความสำคัญกับความสุข และความสบายใจของตัวเอง ก่อนที่คุณจะสามารถให้ความรักและความมั่นคง แก่คนอื่นได้ครับ สุดท้ายครับ อย่าลืมที่จะขอโทษตัวเอง และให้โอกาสตัวเองในการเติบโต ทุกๆ ความผิดพลาด หรือความวิตกกังวลที่คุณเคยรู้สึก คุณสามารถเรียนรู้จากมันและพัฒนาได้ อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเหล่านั้นมาเป็นภาระ หรือทำให้คุณรู้สึกท้อถอย การให้อภัยตัวเองและก้าวต่อไปอย่างมั่นคง จะช่วยให้คุณมีความสุขในความสัมพันธ์และชีวิตได้ครับ ตอนนี้ครับเราจะมาสรุปเรื่องราวที่เราได้พูดถึงกันไปในวันนี้ และผมจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับภาวะ anxious attachment และมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีสุขภาพดีขึ้นครับ การเข้าใจตัวเองและภาวะ anxious attachment เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญครับ เมื่อคุณรู้ตัวว่าความวิตกกังวลในความรักหรือความสัมพันธ์ มาจากประสบการณ์ในอดีตที่ไม่มั่นคง การยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยให้คุณสามารถเริ่มต้น กระบวนการเยียวยาตัวเองได้อย่างมีสติ การรู้จักตัวเองจะช่วยให้คุณสามารถเลือกวิธีการรับมือที่เหมาะสมกับความรู้สึกของตัวเอง เช่น การฝึกการผ่อนคลาย หรือการสื่อสารกับคนรอบข้าง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และการสนับสนุนที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยการสื่อสารที่เปิดเผยและซื่อสัตย์ครับ หากคุณรู้สึกไม่มั่นคงในความรักหรือความสัมพันธ์ อย่ากลัวที่จะพูดถึงความรู้สึกเหล่านั้นกับคู่รักของคุณ การพูดคุยในลักษณะนี้จะช่วยให้คู่รักของคุณเข้าใจถึงความกลัวและความวิตกกังวลที่คุณมี และจะช่วยลดความเครียดหรือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจากการไม่เข้าใจกันครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการสื่อสารไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นการโจมตีหรือกล่าวหากัน การพูดคุยต้องมาจากความเข้าใจและความรักที่แท้จริงครับ เชื่อหรือไม่ครับว่า การสร้างความไว้วางใจในความรักสามารถฝึกได้ เริ่มต้นจากการตั้งใจที่จะเปิดใจให้ความไว้วางใจในคู่รักหรือคนรอบข้าง เมื่อเราให้ความไว้วางใจ เราจะไม่ต้องใช้พลังจิตในการสงสัยหรือทดสอบความรักอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์สามารถเติบโตได้อย่างเป็นธรรมชาติและมั่นคง อย่าลืมครับว่ายามรักที่แท้จริงคือการที่ทั้งสองคนสามารถมีพื้นที่ในการเติบโตไปพร้อมกัน โดยไม่ต้องแบกความวิตกกังวลหรือความสงสัยในตัวกันและกัน การปล่อยวางความกลัวและความวิตกกังวลเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็จำเป็นครับ เมื่อเราคลายความกังวลเกี่ยวกับการสูญเสีย หรือการทดสอบความรักตลอดเวลา ความสัมพันธ์ของเราจะมีความสงบสุขมากขึ้น เราจะสามารถใช้เวลาในการสนุกกับความรัก และทำให้ความสัมพันธ์เติบโตไปในทางที่ดีขึ้นได้ การปล่อยวางไม่ใช่การไม่สนใจ แต่เป็นการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ และการเชื่อมั่นในความรักและในตัวเราเอง จะทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันครับ สุดท้ายครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักตัวเอง ถ้าคุณไม่สามารถรักตัวเองได้อย่างเต็มที่ คุณอาจจะไม่สามารถรักคนอื่นได้อย่างเต็มที่เช่นกันครับ การเรียนรู้ที่จะรักและดูแลตัวเอง จะช่วยให้คุณสามารถให้ความรักที่มั่นคงและเสถียรแก่คนอื่นได้ โดยไม่ต้องใช้การทดสอบหรือสร้างความสงสัยในความรัก การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเข้าใจคุณค่าของตัวเอง และให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง การมีความสุขในตัวเองจะทำให้คุณมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาวครับ คุณรู้ไหมครับว่า ความรักที่ดีไม่ได้เกิดจากการทำให้คนอื่นรักเรา แต่เกิดจากการที่เราสามารถรักตัวเองได้ และเชื่อมั่นในความรักที่เรามอบให้กับคนอื่น และในทางกลับกัน ความรักของคนอื่นที่เราได้รับก็จะเป็นการสะท้อนจากความรักที่เรามีต่อตัวเองด้วยครับ หากคุณรู้สึกว่าภาวะ anxious attachment ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเริ่มทำความเข้าใจตัวเอง และหาทางเยียวยา เพื่อให้สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความสุขได้ครับ สุดท้ายนี้ ขอให้คุณทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และมีความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆด้านของชีวิตครับ อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงนั้น เริ่มต้นจากการรักตัวเองครับ ขอบคุณครับที่รับฟังและหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่พูดในวันนี้ครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง และการมองชีวิตในมุมมองใหม่ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และถ้ามีความคิดเห็นหรืออยากแชร์อะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ